วันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกา ว่าที่พันตรียุทธนาเจ้าดูรี นายอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน สั่งการให้นายศุภวัฒน์ทองมาก ปลัดอำเภอกลุ่มงานความมั่นคง อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน ลงพื้นที่หมู่บ้านผาบ่องหมู่ที่หนึ่ง ตำบลผาบ่อง อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน ร่วมกับนายอมรศรีตระกูล กำนันตำบลผาบ่อง นำเครือข่ายในพื้นที่ตำบลผาบ่องประกอบด้วย องค์การบริหารส่วนตำบลผาบ่อง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลผาบ่อง กฟผ. สมาร์ทกริดแม่ฮ่องสอน โรงไฟฟ้าดีเซลแสงอาทิตย์ผาบ่อง เจ้าหน้าที่ไฟป่า เจ้าหน้าที่อุทยาน เจ้าหน้าที่ป่าไม้ นักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านผาบ่อง เจ้าหน้าที่อสอที่สองอำเภอเมือง และเจ้าหน้าที่อสมตำบลผาบ่อง ร่วมกิจกรรม Kick Off เคาะประตูบ้านห้ามเผา โดยได้เดินขบวนรณรงค์สร้างการรับรู้ให้กับประชาชนในพื้นที่ สำหรับกิจกรรม Kick Off เคาะประตูบ้านห้ามเผา เป็นการใช้กลไกท้องถิ่นในการลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์ สร้างความเข้าใจ ปลูกจิตสำนึกให้ประชาชน ร่วมกันไม่เผา เพื่อสุขภาพและอากาศที่ดี รวมถึงกำชับฝ่ายป้องกันและปราบปราม บังคับใช้กฎหมาย ดำเนินการจับกุมผู้เผาอย่างเคร่งครัด เพื่อสนองนโยบายของรัฐบาล และประกาศของจังหวัดแม่ฮ่องสอน ห้ามเผาในที่โล่งทุกชนิด ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แก้ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และเพื่อประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันทุกพื้นที่ ป้องกันการเกิดปัญหาไฟป่า หมอกควัน ด้วยการมีส่วนร่วมของประชาชน
ครับวันนี้เรามีกิจกรรมนะครับ Kick Off นะครับรณรงค์นะครับหยุดเผาหยุดฝุ่นเพื่อคุณเพื่อเรานะครับเพื่อให้คนแม่ฮ่องสอนนะครับตระหนักรู้นะครับถึงอันตรายของหมอกควันไฟป่านะครับแล้วก็ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับวันนี้เราก็ได้ระดมทีมนะครับฝ่ายปกครองนะครับอสมสาธารณสุขนะครับโรงเรียนนะครับแล้วก็อบตนะครับแล้วก็หน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็น กรมอุทยานนะครับแล้วก็ เกษตรนะครับ สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับที่มาร่วมกันรณรงค์นะครับแล้วก็สร้างการรับรู้ให้ชาวบ้านนะครับนะได้ รับทราบนะครับถึงอันตรายของหมอกควันไฟป่าแล้วก็วันนี้นะครับมีการแจ้งประกาศของทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับในเรื่องของการห้ามเผานะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์กุมภาพันธ์นะครับเป็นต้นไปนะครับจนถึงสามสิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับห้ามเผาในที่โล่งทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นการเผาขยะนะครับเผาวัสดุทางการเกษตรนะครับหรือว่าเผาวัชพืชต่างๆนะครับ
ครับในฐานะผู้นำในตำบลผาบ่องเนาะหมู่บ้านนำร่องในการลดหมอกควันลดค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ก็เราวันนี้เรา kick off แล้วก็เคาะทุกประตูทุกบ้านเพื่อสร้างความตระหนักถึงหมอกควันลดแล้วก็ให้ลดค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ให้ได้ เราจะอธิบาย เหตุผลทำไมเราต้องหยุดเผาป่าในในห่วงเวลานี้นะครับก็ทุกหลังคาเรือนเราจะต้องให้รับรู้ถึงข่าวสารในการ เผาป่าแล้วก็ลดหมอกควันให้ได้ครับผม
ค่ะพวกนั้นฝากประชาสัมพันธ์ถึงลูกบ้านของเราในตำบลผาบ่องเกี่ยวกับเรื่องของการงดเผาหน่อยค่ะ
ครับก็ในตำบลผาบ่องก็ขอความร่วมมือนะครับให้ผู้นำทุกหมู่บ้านหรือว่าชาวบ้านทุกคนให้ความร่วมมือกับทางราชการเพื่อลดหมอกควันในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนให้ได้ครับผม
ครับในส่วนของ สถานรพสตผาบ่องครับร่วมกับของทีมปกครองแล้วก็อสมครับเรามีการรณรงค์แล้วก็เรามีการเตรียมผู้ป่วยที่อยู่รักษาอยู่ที่บ้านนะครับเช่นผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงนะครับเรามีทะเบียนแล้วก็มีการวางแผนการป้องกันนะครับในการลดภาวะการหายใจหรือว่าภาวะที่เกิดขึ้นจากภาวะฝุ่นควันนะครับเราได้ขึ้นทะเบียนกับผู้ป่วยไว้แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของกลุ่มเด็ก กลุ่มเปราะบางครับเราก็จะมีการสำรวจนะครับ ผู้ที่มีปัญหาทางด้านสุขภาพเร่งด่วนครับเราให้ทางด้านอสมครับเป็นผู้ดูแลนะครับส่วน ภาวะสุขภาพทางด้าน การระบบทางเดินหายใจครับเราได้มีการรายงานผู้ป่วยทุกวันครับในในเกี่ยวกับเรื่องระบบทางเดินหายใจครับแค่กับผู้บังคับบัญชาระดับสูงนะครับในในการนี้นะครับ